ศิษย์ทุกคนเป็นผู้มีความเคารพชื่นชมถ้อยคำของเรา ต่างก็ได้ปฏิบัติเช่นนั้นตามสติกำลัง ก็เห็นอาจารย์บูชาก็ต้องบูชาตามนะ เพราะว่าเชื่อว่าอาจารย์ ได้ศึกษามาดีแล้ว พวกเขามีความเพลิดเพลินในกรรมของตนเชื่อฟังถ้อยคำของเรามีฉันทะอัธยาศัยน้อมไปในความเป็นพระพุทธเจ้า พากันบูชาพระเจดีย์ทรายในกาลนั้น เทพบุตรผู้มียศใหญ่ตาย จากชั้นดุสิตบังเกิดในพระครรภ์ของพระมารดาหมื่นโลกธาตุหวั่นไหว เรายืนอยู่ในที่จงกรมไม่ไกลอาสมศิษย์ทุกคนได้มาประชุมพร้อมกัน ในสำนักของเราถามว่าแผ่นดินบรรลือลั่น ดุจโคอุสภะคำรน ดุจมฤคราชร้อง ร้องดุจจระเข้จากมีผลเป็นอย่างไร เราตอบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดที่เราประกาศณที่ใกล้พระสถูปคือกองทรายบัดนี้ พระสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีโชคเป็นศาสดาพระองค์นั้นเสด็จลงสู่พระครรภ์พระมารดาแล้ว โอ้ ดาบสนี่รู้ลึกซึ้งนะ สามารถรู้ได้ว่าแผ่นดินไหวนี่เกิดจากอะไร เราแสดงธรรมกถาแก่ศิษย์เหล่านั้นแล้ว กล่าวสดุดีพระมหามุนีส่งศิษย์ของตนไปแล้วนั่งขัดสมาธิ ก็เราเป็นผู้สิ้นกำลังหนอเจ็บหนัก ป่วยหนักระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ก็เป็นคนฉลาดไม่ให้เจ็บแต่ ร่างกาย ร่างกายรักษาไม่ได้อยู่แล้วแต่ใจไม่ให้เจ็บด้วยก็ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าที่ตัวเองศึกษามานั่นแหละแม้เราทั้งหลายก็ควรทำอย่างนั้น เจ็บหนักยังไม่ตายหรือจะใกล้ตายหรืออะไรก็แล้วแต่กลัวภัยอะไรขึ้นมาก็ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า9ประการมีอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูเป็นต้นนะระลึกแล้วรู้ไปในเนื้อความทำความเลื่อมใสว่า นี้เป็นคุณที่เป็น ที่พึ่งของสัตว์โลกได้แท้จริง บุคคลผู้ หมดกิเลสแล้วเท่านั้นแหละ จึงจะสามารถทำให้เราหมดกิเลสตามไปได้แต่ต้องเป็น ผู้หมดกิเลส ที่เรียกว่าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าด้วย ได้ทำการกิริยาคือตายลงณที่นั้นเองตายพร้อมกับพุทธานุสติ ด้วยศรัทธาครั้งนั้นศิษย์ทุกคนพร้อมกันทำเชิงตะกอน ยกซากศพของเราขึ้นเชิงตะกอน พวกเขาล้อมเชิงตะกอนประนมอัญชลีเหนือเศียร อันลูกศรคือความโศกครอบงำชวนกันมาคร่ำครวญ เมื่อศิษย์เหล่านั้นพิไรลำพันอยู่เราได้ไปใกล้เชิงตะกอนก็กลับมาใหม่ตายแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทวดากลับมาหาลูกศิษย์อีก สั่งสอนพวกเขาว่าเราคืออาจารย์ของท่านแน่ท่าน ผู้มีปัญญาดีทั้งหลายท่านทั้งหลายอย่าได้เศร้าโศกไปเลย ท่านทั้งหลายควรเป็นผู้ไม่เกียจคร้านพยายามในประโยชน์ของตน ทั้งกลางคืนและกลางวันท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทควรทำขณะ เวลาให้ถึงเฉพาะขณะแห่งการปฏิบัติธรรมไม่ประมาทนั่นแหละ เราพร่ำสอนศิษย์ของตนแล้วกลับไปยังเทวโลกเราได้อยู่ในเทวโลกถึง18 กัป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ500 ครั้งและได้เสวยราชสมบัติในเทวโลกเกิน100 ครั้ง ในกัปที่เหลือเราได้ท่องเที่ยวไปอย่างสับสนแต่ก็ไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการก่อเจดีย์ทราย เพราะนั้นก็เลยมีประเพณีก่อพระเจดีย์ ในงานสงกรานต์ ซึ่งก็ บางทีก็ก่อกันไปโดยไม่รู้สาเหตุนะ ก่อไปสนุกสนานประกวดประขันอะไรกันไปจริงๆเนี่ยเราควรก่อแบบนี้นะ ก่อเพราะระลึกถึงพระคุณพระพุทธเจ้า ผู้เป็น ที่พึ่งของเราและสรรพสัตว์แล้วก็จะได้บูชา ในเดือนที่ดอกโกมุตบาน ต้นไม้เป็นอันมากต่างก็ออกดอกบานฉันใดเรา ก็เป็นผู้อันพระศาสดาผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ให้บานแล้วในสมัยฉันนั้นเหมือนกัน บานในที่นี้ก็คือว่าได้มรรคผลนั่นเอง ความเพียรของเรานำธุระน้อยใหญ่ไปนำเอาธรรมที่เป็นแดนเกษมจากโยคะมา เราตัดกิเลสเครื่องผูกดั่งช้างตัดเชือกแล้ว ฉะนั้นเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ ในกัปที่แสนแต่กัปนี้เราได้สรรเสริญพระพุทธเจ้า ใดด้วยการสรรเสริญนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี่เป็นผลแห่งการสรรเสริญ เราจะสรรเสริญใครก็ตาม ใน โลกนี้นะ ว่าดีอย่างนั้นยิ่งใหญ่อย่างนี้ สัก100 ปีหรือ ล้านปีก็ได้ไม่เท่าสรรเสริญพระพุทธเจ้า เพียงแค่สักครั้งเดียวหรอก เพราะว่าบุคคลที่ควรสรรเสริญที่จะยิ่งไปกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีนะ ส่วนมากเราสรรเสริญกันก็เพราะโลภะ เราชอบใจนู่นนี่นั่นแล้วก็ สรรเสริญเขา ไม่ได้มีคุณอย่างที่เราสรรเสริญจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือการก่อพระเจดีย์แล้วก็สรรเสริญคุณ เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วอันนี้เป็นคำสรุปนะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ทราบว่า ท่านพระ ปุรินุปปาทกะเถระได้ภาษิตคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล จบเถระประธานเรื่องนี้ มีคำอธิบายเล็กน้อยว่า จัตตาลีสะทิชาปิจะได้แก่ชื่อว่าทิชาเพราะเกิดสองครั้งอธิบายว่า ชื่อว่าทิชาเพราะฟันที่งอกขึ้นเป็นวัย ในวัยเป็นเด็กหักไปแล้ว งอกขึ้นอีกและฟันเหล่านี้จึงเรียกว่า ทิชา ก็การพยากรณ์ชี้ขาดในนิทานคาถาข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้ว ในหนหลังแล้วทีเดียว อันนี้ก็คือพระทนพระพุทธเจ้ามี40ซี่ อันนี้เป็นคำอธิบาย นี่เป็นสิ่งที่เราควรกระทำตามนะ ทรายก็มีอยู่ทั่วๆไปหาได้ง่ายในโลกในโลกนี้ทรายมากที่สุด เราก็ก่อพระเจดีย์ทราย ขึ้นมา ด้วยความ ระลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่ามีพระคุณมากกว่าเม็ดทราย ทั่วอนันตจักรวาลนี้อีกนะแล้วก็ สรรเสริญคุณบูชาคุณอธิษฐานให้เป็นเหตุปัจจัย แห่งการที่จะได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ ต่อไปเป็นสกิงสัมมัชชกะเถระปาทาน ว่าด้วยผลแห่งการกวาดลานพระศรีมหาโพธิ์ต้นโพธิ์ที่ตรัสรู้ มีคำ ละเอียดว่าเราได้เห็นแคฝอยซึ่งเป็นไม้โพ ต้นแคฝอย อันอุดมก็คือสูงสุดของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี แล้วยังใจให้เลื่อมใสในไม้โพนั้นเห็นต้นโพที่ใดนะที่เป็นต้นโพมาจากต้นตรัสรู้ให้ทำจิตเลื่อมใสไว้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้อาศัยไม้โพนี้ตรัสรู้โพธิก็คือความตรัสรู้นั่นแหละ ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ดีแล้วหนอ เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกได้หนอเป็นของยากหนอ เราหยิบเอาไม้กวาดมากวาดลานโพธิพฤกษ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งไม้โพในการนั้น ครั้นแล้ว ได้ไหว้ไม้แคฝอยซึ่งเป็นไม้โพธินั้น เรายังจิตให้เลื่อมใสในไม้โพนั้น ประนมกรอัญชลีเหนือเศียรเกล้านมัสการไม้โพนั้นแล้วกลับไปยังกระท่อม เราเดินนึกถึงไม้โพอันอุดมคืออันสูงสุดไปตามหนทางสัญจร ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆงูเหลือมซึ่งมีรูปร่างน่ากลัวมีกำลังมากลัดเรางู มันก็หาอาหารของมันนะ คนก็เป็นอาหารของ งูเหลือม กรรมที่เราทำในเวลาใกล้จะตาย ได้ทำให้เรายินดี ด้วยผลกรรมนั้นแหละ คือพุทธคุณเจริญพุทธคุณ อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธ แม้เหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์เป็นต้น งูเหลือมกลืนกินร่างของเรา ในขณะที่ท่าน ก็ระลึกถึงพระคุณพระพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละ เรา ตายอยู่ในปากงูเหลือมแต่ว่าไปเกิด ในเทวโลกเรารื่นรมอยู่ในเทวโลก จิตของเราไม่ขุ่นมัว ตายด้วยจิตผ่องใส ด้วยศรัทธาในพุทธานุสติ บริสุทธิ์ขาวสะอาดในการทุกเมื่อลูกศรคือความโศกที่เป็นเหตุทำจิตของเราให้เร่าร้อน เราไม่รู้จักมันเลย อันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ปกติคนเรามันก็ต้องร้องไห้เศร้าโศกเสียใจเมื่อพลัดพรากจากทรัพย์จากญาติ จากสิ่งต่างๆซึ่งเราไม่ต้องการ หรือต้องการแล้วมันพลัดพรากไปนั่นแหละแต่ว่า ด้วยอานุภาพแห่งการ กวาดลานไม้โพทำลานโพให้สะอาด จิตของเราเนี่ยที่จะเล่าร้อนเราไม่รู้จักมันเลย เราไม่มีโรคเรื้อน ฝีโรคกลากลมบ้าหมูคุดทราชหิดเปื่อยและหิดด้านนี้เป็นผลแห่งการกวาด ความโศกความเร่าร้อนไม่มีในหทัยของเราจิตของเราตรง ไม่วอกแวกนี่เป็นผลแห่งการกวาด ตรงในพุทธคุณนะ เราถึงสมาธิอีกใจของเราเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ สมาธิที่เราปรารถนาย่อมสำเร็จแก่เรา เราไม่กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าใคร่น่าพอใจ ไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองก็คือโทสะ ในรูปที่ไม่ดีเป็นต้นไม่มี และไม่หลงในอารมณ์ก็คือ สามารถมีสติมีปัญญากำหนดรู้อารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้เรียกว่าไม่มีโมหะ และไม่หลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลงนี้ก็เป็นผลแห่งการกวาด อันนี้ก็คงเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ในกลับที่91แต่กลับนี้เราได้ทำกรรมใดในการนั้นด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย อันนี้เป็นผลเบื้องต้นนะแต่ผลสุดท้าย คือเผากิเลสนี้เป็นผลแห่งการกวาดเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วข้อความละคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้ทราบว่าท่านพระสักกิงสมัชกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล จบสกิงสมัชกะเถระปทานอันเป็น บุรพกรรมกรรมเบื้องต้นที่ท่านได้ทำไว้ ใน อดีตกาล เพราะนั้นเรา เมื่อได้พบ พระรัตนตรัยพบคุณพระพุทธเจ้าแล้วก็พึงกระทำ สิ่งที่ท่านผู้เป็นบัณฑิตได้กระทำไว้แล้ว ก็จะเป็นผลให้เราเกิดศรัทธา เกิดศีล เกิดปัญญา อันจะเป็นที่พึ่งให้เราไปถึงพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้นการบูชาเนี่ยมีอานิสงส์มากเป็นอุดมมงคล ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสไว้ในมงคลสูตร ว่า อาเสวนาจะพาลานัง ปันดิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าการไม่คบคนพาลทั้งหลายหนึ่ง การคบบัณฑิตทั้งหลายหนึ่ง การบูชาบุคคลควรบูชาทั้งหลายหนึ่ง ข้อเหล่านี้เป็นอุดมมงคลคือเป็นเหตุแห่งการเจริญประโยชน์ของชีวิตอันสูงสุด ในคัมภีร์มังคลัตถทีปนี มีคาถาว่าด้วยการบูชา ดังต่อไปนี้ เราก็คงอยากจะได้ มงคลนะสิ่งที่มันเจริญประโยชน์ให้แก่ชีวิต มีประโยชน์3อย่างก็ประโยชน์ชาตินี้ ประโยชน์ในชาติต่อไปในชาติหน้า และประโยชน์สูงสุดก็คือมรรคผลนิพพานเราอยากได้เนี่ย ก็ต้องประพฤติ มงคลสูตรนี่แหละ การบูชานั้นมีอยู่สองอย่าง ด้วยสามารถอามิสบูชาหนึ่งข้อที่หนึ่งก็บูชาด้วย อามิส ก็มีปัจจัยสี่เป็นต้นนะข้าวน้ำผ้ายานอะไรอย่างนี้ และปฏิบัติบูชาอันนี้ก็ไม่ต้องอาศัย วัตถุ10อย่างมีข้าวน้ำผ้ายานนั่นแหละอาศัยการปฏิบัติ ทางกายวาจาใจตาม คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานอันนี้เป็นปฏิบัติบูชาอย่างที่สอง บรรดาบูชาสองอย่างนั้นการบูชาด้วยสักการะมีดอกไม้เป็นต้น เป็นต้นก็ต้องมีอีกเยอะนะ มีดอกไม้มีแสงสว่างมีผ้า ยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ย และด้วยปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ก็มี อาหาร เสื้อผ้าผ้าห่ม ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเนี่ยสงเคราะห์เป็นปัจจัยสี่ทั้งหมดชื่อว่าอามิสบูชา การบูชาด้วยปฏิบัติชื่อว่าปฏิบัติบูชา ในอรรถกถานะ ขุททกนิกายขุททกปาฐะท่านกล่าวว่าการทำสักการะ เคารพนบนอบและไหว้ชื่อว่าบูชา ต้องมีใจ มีกายเป็นหลักเนี่ย ทำสักการะเคารพ นบนอบไหว้อย่างนี้เรียกว่าบูชา โดยกำหนดบุคคลอย่างสูงสุด คือพระผู้มีพระภาคเจ้า รองลงมาก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอริยสาวก เรียกชื่อว่าปูชนียบุคคล บุคคลที่ควรบูชานะ จริงอยู่ท่านเหล่านั้นชื่อว่าปูชนียบุคคล เพราะทำภาวะแห่งการบูชาที่บุคคลทำในตนแม้เล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้น สัก1 นาทีเนี่ยนำประโยชน์สุขมาให้ตลอดกาลนาน ด้วยเหตุที่ว่าท่านเป็น ทักษิณายบุคคล บุคคลที่สามารถ ทำของที่เขามาบูชาหรือกรรมที่เขามาบูชาให้มีผลได้สูงสุด พระพุทธเจ้าเป็นทักขิไณยบุคคลอันเยี่ยมยอดนะ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนเลยที่จะสามารถ ทำให้บุคคล มาบูชาพระองค์ด้วยวัตถุเล็กน้อยก็จะมีผลมากที่สุด คำว่าปูชเนยานั้นก็มีบทวิเคราะห์ ว่าอันเขาย่อมบูชานะหรือเรียกว่า ความบูชา ชนเหล่าใดย่อมควรซึ่งการบูชา คือเป็นผู้เหมาะแก่การบูชาเหตุนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่าปูชเนยะ อธิบายว่าเป็นผู้สมควรซึ่งการบูชาคือเหมาะแก่การบูชาคือบูชาแล้วมีผลมากที่สุดคนที่ไม่เหมาะแก่การบูชาก็คือไปบูชาเท่าไหร่มากมายเท่าไหร่ ก็ไม่มีผลหรือมีผลน้อยเหลือเกินเพราะฉะนั้น การบูชาก็ต้องเลือกหลายอย่างเหมือนกันเลือกบุคคลซะก่อน แล้วก็เลือกวัตถุสิ่งของแล้วก็ทำใจให้ระลึกไปในคุณที่ท่านอุปการะแก่เรา การบูชานี่ตัวหลักๆก็จะต้องเป็นตัว กตัญญู รู้คุณที่ท่านอุปการะแก่เราก่อน แล้วจักตอบแทนนะ กตัญญูก็ต้องมีปัญญานั่นแหละเข้าไป สอดส่องเห็นคุณของท่านว่าพระพุทธเจ้ามีคุณ ช่วยเหลืออุปการะแก่เราอย่างไร แล้วจะ ควรที่จะตอบแทนอย่างไร กตเวทีนั่นแหละ เป็นการไปบูชาด้วยปฏิบัติหรืออามิส เพราะฉะนั้น การบูชาเกิดได้ด้วยมีการอุปการะ ก่อน จากบุคคลอื่นเช่นพระพุทธเจ้าอุปการะ แก่เราก่อนแก่สาวกก่อน พ่อแม่ อุปการะแก่เราก่อนเราก็ ระลึกหรือจดจำคุณได้ถ้าระลึกไม่ได้มันก็ไม่เกิดกตัญญูไม่เกิดการบูชาต้องระลึกได้จำได้ตามความเป็นจริง ว่าเขาทำสิ่งนี้สิ่งนี้ให้เรา เช่นพ่อแม่ก็ให้เราเกิดมีชีวิตขึ้นมามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็เลี้ยงให้เราเติบโตมาจนถึงบัดนี้เลือดเนื้อก็เป็นของท่านระลึกได้อย่างนี้ ก็เอาชีวิตของเราเนี่ยนะตอบแทนท่านมีการกราบไหว้เลี้ยงดู ตามที่พระพุทธเจ้าบอกเป็นต้นหรือแม้พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็อุปการะเราให้เรามีที่พึ่งปกติเราเนี่ยอยู่อย่างมีกิเลสโลภโกรธหลงริษยาตนีเห็นผิดมันพึ่งไม่ได้ แต่พอมารู้คุณพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าพระพุทธเจ้ามีการบำเพ็ญบารมีมาเท่านี้ มีคุณ9ประการอย่างนี้ เห็นคุณพระองค์ว่าพระองค์ ทำทุกอย่างเพื่อช่วยเราให้พ้นทุกข์ก็กตเวที เกิดกตัญญูแล้วก็กตเวทีสามารถนำไปบูชาได้ นำสิ่งของที่เรามีอยู่หรือแม้แต่ชีวิตของเราก็เอาไป ทำกรรมบูชาได้ มีคำอธิบายในอรรถกถาว่าพุทธศาสนิกชนในบัดนี้ สวดกันว่าปูชนียานังก็มีนะ คือปูชนัยก็มีปูชนีก็มีนะ ปูชนียานังแปลว่าผู้ควรซึ่งการบูชา ก็ชื่อว่าการบูชาในปูชนียบุคคลมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแม้เล็กน้อยแม้นิดเดียวก็อย่างที่กวาด ต้นโพอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ก็ย่อมนำประโยชน์สุขมาให้ตลอดกาลนาน ก็ในข้อนี้มีนายสุมนมาลาการเป็นต้นเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็มีเรื่องอยู่ในขุททกนิกายคาถาธรรมบทแต่เขาจะย่อมา เรื่องของนายสุมนมาลาการ ในช่างดอกไม้ที่สละชีวิตบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยดอกไม้ที่ตนเองจะนำไปให้พระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นนั่นแหละ ดังได้สดับมาในกรุงราชคฤห์มีนายมาลาการคือนายช่าง ร้อยดอกไม้จัดดอกไม้นะ คนหนึ่งชื่อสุมาณะเขาบำรุงพระเจ้าพิมพิสารด้วยดอกมะลิ8 ทนานในเวลาเช้าทุกๆวันได้รับพระราชทาน เงิน8 กหาปณะ เป็นค่าฝีมือนะ วันหนึ่งเขาถือดอกไม้เดินไปสู่ที่บำรุงพระราชาเห็นพระศาสดาซึ่งหมู่ภิกษุแวดล้อมเปล่งพระรัศมี มีผิวพรรณหกฉับพรรณรังสีนะออกมาจากพระวรกาย เช่นสีทองก็ออกมาจากผิวของพระองค์เป็นต้น เสด็จเข้าไปสู่พระนครเพื่อบิณฑบาตก็มีจิตเลื่อมใสศรัทธาเกิดเรียกว่ารูปัปปมาณิกาเห็นรูปก็เลื่อมใสนะน่าเลื่อมใสมหาปุริลักษณะเหมือนกับเราเห็นคนรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาผิวพรรณดีแล้วก็เกิดความรู้สึกชอบได้ จึงคิดว่าพระราชาไม่ได้ดอกไม้เหล่านี้ จะทรงฆ่าหรือจะทรงเนรเทศเราเสียจากแคว้น ก็ตามเถิด เพราะพระองค์แม้เมื่อจะพระราชทานแก่เรา ก็พึงพระราชทานทรัพย์พอเลี้ยงชีวิตแต่ในปัจจุบันเท่านั้น พระราชาเลี้ยงเราได้แค่ชาติเดียวไม่เกิน100 ปีนี่แหละ อันนี้เป็นเรื่องความคิดคนฉลาดนะ ส่วนการบูชาพระศาสดามีผลนับไม่ได้จะไปนับว่ากี่ร้อยชาติ ได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อะไรบ้างได้อายุวรรณะสุขะได้รัตนะอะไรบ้างนับไม่ได้ ในอนาคตชาติเนี่ย มีผลนับไม่ได้ย่อมนำมาซึ่งประโยชน์สุขตลอดกาลนานนานกว่าไอ้100 ปีเนี่ย ที่เราได้เงินวันละ8 กหาปณะจากพระราชาเพราะนั้นเราจักบูชาพระศาสดาด้วยดอกไม้เหล่านี้ เขาก็ไม่มีอะไรถือมามีแต่ดอกไม้นั่นแหละ แต่ความคิดเขายิ่งใหญ่นะ ว่าพระพุทธเจ้าจะช่วยอนุเคราะห์เราไปได้ ถึงพระนิพพาน แม้พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วถ้าเราเลื่อมใส รู้คุณอยู่บูชาอยู่ก็ถึงพระนิพพานได้ช่วยกันได้ต่อนะไม่ใช่ช่วยกันเฉพาะในชาตินี้ ดังนี้แล้วสละชีวิตของตนโปรยดอกไม้ทั้ง8ทนานจัดให้เป็น8กำมือ ก็ดอกไม้2กำมือดอกมะลิ ที่เขาโปรยไปทีแรกได้กลายเป็นเพดานดอกไม้แผ่อยู่ เบื้องบนพระศาสดาอานุภาพพระพุทธเจ้า บันดาลให้คนเห็นจะได้เลื่อมใสเพิ่มไปอีก ก็จะได้เกิด ประโยชน์สุขมงคลชีวิตแก่คนอื่นๆด้วย2กรรมที่โปรยไปในครั้งที่สองอยู่ด้านพระประหลัดเบื้องขวา หลังเบื้องขวา2กรรมที่โปรยไปครั้งที่3อยู่ด้านพระปฤษฎางค์หลัง2กรรมที่โปรยไปในครั้งที่4รวมเป็น8กรรมเนี่ยอยู่ด้านพระประหลัด เบื้องซ้ายด้านข้างซ้าย สรุปว่าดอกไม้6กำได้เป็นเครื่องกำบังดอกไม้3ด้านเบื้องพระพักตร์ได้มีเพียงช่องเป็นที่เสด็จไปเท่านั้น นะเหมือนเพดานดอกไม้ ล่มดอกไม้อะไรอย่างนั้นนะ ขั้วดอกไม้อยู่ข้างในนะ ขั้วดอกไม้อยู่กลีบอยู่ด้านนอก พระศาสดาเป็นประดุจถูกแวดล้อมด้วยแผ่นเงินเสด็จไปแล้วแม้ดอกไม้ทั้งหลาย ก็ไม่แตกไม่ร่วงลอยไป และหยุดอยู่ในที่ประทับยืนกับพระศาสดานั่นเองเหมือนกับมีชีวิตนะ ดอกไม้ก็ตามไปได้ ทั่วทั้งพระนครพากันแตกตื่นเพราะเห็นอัศจรรย์นั้นอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ เราก็ไม่เคยเห็นแต่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่า คุณพระพุทธเจ้าอัศจรรย์กว่านี้นะที่พระองค์บำเพ็ญบารมีมาเป็นต้น ก็ภายในพระนครมีคนประมาณได้9โกฏ ในคนเหล่านั้นแม้สักคนหนึ่งชื่อว่าจะไม่ถือ ภิกษาอาหารออกมานะไม่มีเลย นะเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์สูงสุดนะ เพราะฉะนั้น ก็เลยถืออาหารมาเพื่อจะบูชาพระพุทธเจ้านะ มหาชนทำการโห่ร้อง1,000 1,000นี่น่าจะ โห่ร้องติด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 กันไปนะสาธุสาธุ ติดติดกันไป ทำการสะบัดโบกผืนผ้า1,000แห่แหนไปกับพระศาสดา อันนี้เป็นสำนวนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะมีการ โปรยผ้านั่นแหละโยนผ้าไป บูชาพระพุทธเจ้า ส่วนนายมาลาการนายสุมนมาลาการบูชาเชยชมถวายบังคมพระศาสดาอย่างนั้นแล้วถือเอาแต่กระเช้าเปล่ากลับไปบ้าน ถูกภรรยาถามว่าดอกไม้อยู่ไหนเล่า เขาก็ตอบว่าฉันเอาดอกไม้เหล่านั้นบูชาพระศาสดาเสียแล้ว ไม่เอาไปให้พระราชาหรอก ภรรยา เสียใจนะว่าเอ๊ะ ทำไมวันนี้ไม่ได้เงินก็เลยถามว่าวันนี้ท่านจะทำอะไรแด่พระราชาเล่า และจะเอาอะไรไปบูชาพระราชา นายมาลาการกล่าวว่าพระราชาจะทรงฆ่าหรือจะทรงเนรเทศฉันจากแว่นแคว้น ก็ตามทีเถิดฉันสละชีวิต บูชาพระศาสดาจริงๆแล้วไม่ใช่บูชาด้วยดอกไม้นะบูชาด้วยชีวิตเลย บูชาด้วยอุปาทานขันธ์ห้าที่เรารักที่สุดนี่แหละ การบูชาด้วยดอกไม้เป็นเช่นนี้ดังนี้แล้วจึงบอกเรื่องทั้งหมด อันนี้ก็เป็นการเข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าแบบมอบ อัตภาพให้เลยนะ ไม่กลัวตายแล้ว ตายก็ไม่น่ากลัวเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องตายอยู่แล้ว แต่ว่า สละชีวิตเพื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของ มีคุณค่าสูงสุด ก็ภรรยาของเขาเป็นหญิงอันธพาลเป็นหญิงโง่ ไม่พลอยทำความเลื่อมใสในความอัศจรรย์อย่างนี้ก็ได้ด่าเขาแล้วเพราะว่าเห็นแก่เงินนะ แล้วก็กลัวพระราชาจะลงโทษก็กล่าวว่า ธรรมดาพระราชาทั้งหลายดุร้ายกริ้วครั้งเดียว ย่อมทำความพินาศให้แม้มาก ความพินาศจะพึงมีแม้แก่ดิฉัน เพราะกรรมที่ท่านทำแล้วดังนี้แล้ว กลัวว่าจะโดนลงโทษ ก็รีบพาลูกๆไปเฝ้าพระราชาทูลคำที่ นายมาลาการกล่าวกับตนทุกประการแล้วทูลว่าขอเดชะกรรมที่นายสุมาณะ นั้นทำแล้วจะเป็นธรรมดีหรือชั่วก็ตามกรรมนั้นเป็นของของเขาคนเดียวขอพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์หย่าเขาแล้วเพื่อจะไม่ให้ได้โดนลงโทษด้วยนะ พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับเรื่องนั้นแล้วทรงดำริว่าแม่ หญิงนี้อันธพาลนะโง่จริงๆนะ ไม่ยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในคุณเห็นปานนี้เลย ก็แสดงว่า ไอ้ความโง่นี่มันปกปิด ประโยชน์ที่เราควรจะได้นะ แทนที่จะเลื่อมใส ได้ศรัทธามาใช้สอยบ้างก็ไม่ได้ กลับได้แต่ความโกรธ กลัว ตัวเองจะถูกลงโทษ ทรงทำทีกริ้วทำเป็นโกรธแล้วตรัสถามว่าเขาทำการบูชาด้วยดอกไม้สำหรับบำรุงเราหรือ นางทูลว่าทูลแล้วพระเจ้าข้าก็เลยตรัสว่าการที่เจ้าหย่าเขาเสียได้ นับพระเจ้าทำดีแล้ว เราจะรู้กรรมอันควรที่เราจะพึงทำแก่สามีของเจ้าผู้เอาดอกไม้สำหรับเราทำการบูชา